ว้าว
สวยใช่ไหมล่ะ พวกปู่เป็นคนสร้างคุณฮินะผู้นี้ขึ้นมาเองเลยนะ
มันสุดยอดและสวยที่สุดเลยครับ
วากานะเองถ้าหลานลองฝึกทำก็จะต้องทำได้อย่างปู่แน่นอน ความฝันของผมคือการเป็นช่างปั้นหน้าให้ตุ๊กตาฮินะ
สุดยอด โกโจคงใช้จักรเย็บผ้าเป็นด้วยเหรอ
ผมมีคนที่กำลังหลงใหลอยู่ในห้องเรียนเดียวกันนะครับ เธอทั้งร่าเริงแถมยังถูกคนรอบข้างชอบด้วย
ถึงมารินจะดุเธอยังไงเธอก็ยังเย็นชาใส่พวกเขาทุกทีเลยนะ
แต่ยังไงก็ห้ามไปดูถูกของโปรดของคนอื่นใช่ไหมล่ะ
และยังเป็นคนหนักแน่นที่พูดเรื่องของตัวเองออกมาได้ชัดเจนอีก
นี่ นั่นท่านฮินางั้นเหรอ ท่านฮินาผู้นี้โกโจคงเป็นคนสร้างขึ้นมาเหรอ
เปล่าไม่ใช่ครับ ผมยังสร้างได้แค่ชุดเท่านั้นนะครับ
นี่นาย สร้างชุดได้เหรอ โกโจคุง นายช่วยสร้างชุดคอสเพลย์ขึ้นมาให้ฉันได้ไหม
คอสเหรอ
ใช่ คอสเพลย์
ในนั้นมีเขียนว่าตอนจะวัดขนาดให้ใช้ชุดชั้นในวัดเอานะครับ
อะไรกัน ง่ายมากง่ายมาก
เอ๋คุณคุณคิตากาวะ
เอาเถอะนะวัดเลย
ไม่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 
ฉันน่ะนะชอบคุณจูจูที่สุดไปเลย
ฉันน่ะสนใจเครื่องแต่งกายที่โกโจวากานะสร้างขึ้น ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ว่าแต่ ท่านจูจูมีน้องสาวด้วยสินะฮิอิโนอิชินจูค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ขึ้นม.ปลายแล้วหาเพื่อนได้หรือยังล่ะ
การคอสนะนะทำให้บอกความรู้สึกตัวละครที่ตัวเองอวยได้อย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นมันเป็นความรักสุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอ
มีคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ตรงกันข้ามกับผมอยู่ ไม่นึกเลยว่าผมจะให้คำสัญญาแบบนี้ไปกับเธอ
งั้นมาเริ่มกันเลยดีไหม